ขาว
อือฮึ
เนียนใสภายในเดือนเนาะถ้าตัวนี้ไพลก็ช่วยในเรื่องตกกระตรงแขนตรงขาไฟจาง
อืม อืม
มะขามก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใส นมข้าวผิวเน้นความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ขมิ้นช่วย
อือฮึ
ทาพริกไทยคอรักแร้สิวตรงหลังพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็โคนงาดำผิวแห้งผิวไหม้แดดผิวคล้ำก็เป็นลูกยอ
อือฮึ
รังไหมก็ผิวกระจ่างใสถ้ากาแฟก็เซลลูไลท์กระชับ
อ่าแล้วราคาล่ะคะ
280 บาทค่ะ
อ๋อขวดหนึ่งในกระปุกเนี่ยใช่ไหม
ใช่ อาบแทนสบู่ได้ทุกวันเลย
แล้วข้างนอกอะข้างนอกเขาคิดยังไงถ้ามางานนี้จะได้อะไร
ถ้ามางานนี่คือ3ชิ้นอะไรก็ได้เนาะลดเป็นน้ำใจให้ลูกค้า50 บาท ถ้าถึงพันก็แถมไป50ค่ะพวกนี้ก็เป็นพวกสครับขัดหน้า
อ่า อ๋อขัดหน้า
ขัดหน้าในเรื่องของฝ้ากระไฟจางถ้าตัวนี้ก็ลดรอยหมองคล้ำ
อืม
东西先放这里哦。
อ๋อเคย我们有一二了哈 แต่อันนี้เฉพาะผิวเฉยๆเนาะ
ใช่
สปาไทยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะ
เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ